สวัสดีครับน้องๆ นี่พี่อ๋อมเองนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ พี่อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย
สวัสดีครับผมวันนี้น้องๆก็มาเจอกันกับอดัมอีกเช่นเคย โดยที่วันนี้อดัมมีภารกิจนะครับจะต้องกลับไปที่ฐานแต่ว่าตอนนี้อดัมโบกรถมาเป็นชั่วโมงแล้วแต่ว่าไม่มีใครจอดเลยพอถามเขาก็บอกว่าเขาจะไปเข้าเมืองสงสัยอดัมจะอยู่ผิดฝั่ง <laughs> เพราะงั้นอดัมจะขอยืมรถเขาแบบรุนแรงซะหน่อย เอ้ยลูกพี่ขอยืมรถหน่อย <laughs> แบบนี้เลยน้องๆกระโดดเกาะแรกเลย ขอยืมหน่อยพี่เดี๋ยวผมเอามาคืนอ๋อ พี่ไปเอาคืนที่ <laughs> กองทัพนะผมเนี่ยเป็นทหารอยู่ แหวน อ๋อรถพี่นี่เป่าใช้ได้เลย ขับไปนี่ไม่รู้ว่าจะหลับเมื่อไหร่นะเนี่ยโอ้โห ให้ตายเถอะนี่น้องๆกวาดให้เรียบปรื้ย <laughs> เป็นความสุขของคนขับเส้นนี้นะครับน้องๆ กวาดไปเลย แหม นี่นะครับน้องๆอาดัมก็พูดถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อ อาดัมมีภารกิจด่วนที่จ่าแอนดูเขามอบหมายให้อดัมเพราะว่าเขาเห็นแบบว่า พรแสวงอะนะพอดีว่าอดัมมาฝึกขับรถมาแบบช่ำชองจัดๆเลยอะไม่มีใครในกองทัพสู้อดัมได้แล้วอะตอนนี้ จ่าแอนดรูก็เลยให้อดัมเป็นตัวแทนนะครับแข่งรถกับกรมตำรวจนะ ว้าวเป็นตัวแทนกองทัพอากาศไปแข่งกับกรมตำรวจน้องๆเท่จัดๆโดยที่จ่าแอนดรูเนี่ยเขามีรถที่แบบทำมาเพื่ออดัมให้แล้วเรียบร้อยอ่ะแต่ว่ามันเป็นรถของคันเก่านะ คนเก่ารู้สึกว่า จะตายเพราะรถคันนี้นี่แหละ <laughs> ขับชนรถคันนี้แล้วก็ไปตายน้องๆแย่ดิ ว้าวถึงละจอดรถไหนดีเนี่ย อันนี้ที่จอดรถนายพลหรือเปล่า ไม่รู้ล่ะเราไปหน่อยน้อง <laughs> ว่าแต่จ่ารูเขาจะอยู่ที่บ้านพักหรือเปล่าเดี๋ยวอดัมต้องไปหาซะก่อน แหม นั่นแหละครับเขาเตรียมรถไว้ให้อดัมแล้วแต่อดัมก็ไม่รู้ว่าสภาพมันจะเป็นยังไงอะนะก็ต้องไปรอติดตามนะ น้องๆ ไปเลย โอเคครับน้องๆตอนนี้อดัมก็ได้คุยกับจ่าแอนดรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเขาได้เตรียมรถไว้ให้อดัมจริงๆด้วยอ่ะแต่เขาบอกว่า ไอ้กล้าจะเป็นช่างประจำรถให้อดัมด้วยนะ ตอนนี้มันกำลังเอารถไปเข้าอู่แล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วล่ะกำลังขี่มาให้อยู่ส่วนตอนนี้จ่าแอนดรูเขาก็รอเสวนากับกรมตำรวจอยู่นะแต่ว่าทำไม พี่ทหารข้างหลังสองคนก็ใส่ชุดเต็มกันจังอะ หรือว่าเขาจะเปิดกันเนี่ย <laughs> น้องๆ ดูดิเห็นไหมเขาของครบกันหมดเลยไอ้นี่ใส่หมวก3ด้วยเนี่ยเกาะ3เห็นไหมโอ้อันนี้ไม่มีหมวก <laughs> แล้วเมื่อไหร่ก้ามันจะถึงเนี่ยอดัมรอนานแล้วนะโอ้ ไอ้ก้า เดี๋ยวอดัมวิ่งไปหาดูไอ้ก้าก่อนมันอยู่ถึงไหนแล้วเนี่ย แล้วก็เหมือนเขาจะส่งไม่ใช่แค่หน่วยเดียวนะคะนั่นไงนั่นไง และดูมันขับรถ <laughs> ดูมันขับรถดิน้องๆโอ้มันกลัวยางไหมหรือยังไงเนี่ย โอ้โห ขับเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งไม่น่าจะช้าขนาดนี้นะเนี่ยมันน่าจะไปเกียร์ 0.5 ดูดิดูมันขับอ๋อ โอ้ยตายแล้วดูอดัมวิ่งนี่ยังแซงนะน้องๆเลย วิ่งแซงเป็นยังไงล่ะโอ้ยก้าไอ้ขับรถอะไรของเองวะเองใช้ช่างประจำรถจริงปะเนี่ยนี่มันรถแข่งนะเว้ยโอ้โหไม่ใช่รถกับข้าวนี่ถ้าเองเปิดแบบกับข้าวครับกับข้าวอะไรโอ้โหใช่เลย เวลาแบบนี้ด้วย <laughs> ดูมันดิน้องๆโอ้มันยังไม่จอดเลยเนี่ยอะไรครับโอ้ยอดัมจะได้ขี่ไหมเนี่ยวันเนี้ย เอ้ยไอ้ก้า จอด <laughs> ไอ้ก้าเว้ยโอ้ยเอามันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้ว โอ้โห อีเวนกว่าจะถึง นี่ทำขับมาจากในเมืองนี่โอ้อดัมไม่รอไป 2-3 วันเลยเหรอ เฮ้ย แต่เลิกพูดถึงไอ้ก้ากันเถอะครับดูนี่น้องๆเฮ้ย สกายไลน์งั้นเหรอ GTR เฮ้ย นี่มันนิสสันสกายไลน์น้องๆ GTR R34 โอ้โหแล้วลายแบบนี้ ใช่เลยน้องเคยเห็นเปล่า เนี่ยมันเหมือนกับของพี่อะไรนะ ไบอันโอริโออ่ะ เฮ้ย เหมือนเปียบเลย โอ้โห จ่าแอนดรูนี่ เหมาะกับหน่วยวิทยาการจริงๆของนี่ดีจัดๆเลย แล้วก็เหมือนว่าเขาจะส่งหลายหน่วยด้วยนะครับที่จะมาแข่งกับอดัมเนี่ย มีหน่วยทหารอีก2หน่วยแล้วก็พวกกรมตำรวจนะ จะเป็นยังไงอะไปดูกันไอ้ก้าลงมาไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเข้าใจ อย่าลีลาเอาไอ้เวนเลย เอาไงวะโอ้โห ไปเดี๋ยวอดัมจะเอารถไปลองไปขึ้นฝั่งนู้นก็ได้วะ ไปลองรถกันน้องๆ <laughs> ลงไปอีเวน ไป ว้าว โอ้โห น้องๆรถมันแรงเกินอดัมคุมแทบไม่อยู่อ่ะฮ่า โอ้โหสุดยอดเทคโนโลยีทั้งนั้นถึงรถจะเก่าแต่ว่าเครื่องนี่ใหม่จัดๆเลยอ่ะอาจจะเฮ้ย อะไรวะน่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ นี่ไงน้องๆกรมตำรวจที่เขาบอกจะมาแข่งด้วยอ่ะ ว้าวดูดิมีทั้งคุณตำรวจโคโดทั้งพี่ไฮยาโตะมาเลยอ่ะ จ่าแอนดรูด้วยอ่ะ อ๋ออย่าบอกว่า คู่นี้เขาไม่ถูกกันอย่างนั้นเหรอ อุ้ยแต่ตอนนี้อดัมเป็นทหารนะครับอดัมอยู่ฝั่งจ่าอยู่แล้ว <laughs> มาเถอะกรมตำรวจ กองทัพมีอดัมอยู่ทั้งคน ไม่มีทางแพ้ แน่นอน รถอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ที่บอกว่าจะเอารถแรงๆมาแข่ง นี่เป็นรถซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นเลยดิ What the fuck กรมตำรวจเอาตังค์มาจากไหนเนี่ยอ๋อดูดิเอารถมา3 คัน นี่มี3 คันแล้วนะมีซุปเปอร์คาร์อีก3 คัน แล้วตัดภาพมาที่กองทัพ ฮัมวี่โง่ๆอยู่3 คันเหมือนกัน แย่แล้วน้อง อะไรจะชนะยังไงเนี่ยไอเวนเอ้ย กระทืบมันบ้างเพื่อมันจะแรงขึ้น <laughs> โอ้ย รถกองทัพดูดิยังขนสัมภาระอยู่เลยอ๋อนี่ติดธง แล้วมันจะแรงขึ้นหรือยังไงเราโอ้ยบ้าแล้ว กองวิทยาการในกองทัพอากาศ บ้ากันไปหมด ไปเดี๋ยวดำจะไปเตรียมตัวไปกล้าไปด้วยกันเนี่ยโอ้ขอโทษครับลูกพี่ ดูมันขี่ดิขี่ได้แค่นี้น้องๆ จะไปสู้อะไรเขาวะโอ้โห เบิ้ลรถซะหน่อยเอามาในหมู่บ้านเนี่ยทหารนอนอยู่ เบิ้ล วอม โอ้ยยุยยุยเสียงท่อมันแตกโคตรดังอ่ะลองฟัง โอ้โห ดังปังปังปังเลยน้องๆยุย แรงจัดอ่ะโอ้โห หวานหวาน โอ้โหโผล่มาจากไหนลูกพี่ ไอ้เอ้ยตกใจหมดดูรถถัง รถถังจอดไว้ที่เดิมเลยอาดัมเคยขโมยรถถังตรงนั้นมาขับเลยน้องๆจำได้ป่ะอยู่ part หลังๆว้าว แรงจัดไปน้องๆไปเตรียมตัวแข่งกันนะ ตัดภาพเลย ไป เอาล่ะครับน้องๆตอนนี้เราก็มาเริ่มแข่งกันแล้วนะเห็นไหมเน่ มีซุปเปอร์คาร์3คัน3หรือเปล่าหายไปไหนคันหนึ่งอ๋อไปต่อท้ายแถวแล้วก็ฮัมวี่อีก3คันรถตำรวจอีก3คันนะน้องๆส่วนอดัมได้อยู่หัวแถวกับไอ้กล้า ไอ้กล้าเป็นช่างแล้วก็บอก map มาเตรียมพร้อมเลย กรมตำรวจเหรอสู้อดัมไม่ได้หรอก มาพร้อม burn 2 1ไป เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เปิดผ้าแดงๆโอ้โหเส้นเลือดขึ้นหน้านะน้องๆ มองในเอาแซงเฉย ไอ้กล้าบอกทางด้วย วูเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ย อ้าวหวานโอ้โหน้องรถโคตรแรงอ่ะแต่อ้าวโอ้โหมันเลี้ยวมันเบรกใครดำชนท้ายอยู่มันเหลี่ยมมาเนี่ยกรมตำรวจอ่ะโอ้โห แย่ ได้กินดำหรอก โอ้โหโอ้โหความน้องๆความ รถมันแรงจัดรถแรงจัดแหม วู เราโดนแซงนะน้องๆโอ้โหฝั่งนู้นมันมี2คันเฮ้ยอะไรของมันอ่ะมันขับอะไรของมันเนี่ย แซงไม่ได้นะน้องๆโอ้โห ชนเลยแซงไม่ได้ก็ชนดิครับรออะไรอ่ะ แหน วูดูเสียงดูเสียงโคตรแรง วู แหวน ไอ้กล้าช่วยอะไรหน่อยทำให้รถแรงขึ้นเดี๋ยวนี้เร็วๆโอ้โห เข้าเมืองมาแล้วน้องเอาลัดดิโอ้โหจังหวะนี้ใครก็หยุดคาไม่ได้อ๋อ ดิฟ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  โอ้ไม่มีใครจังหวะเนี้ยแบบโคตรเฟี้ยวโอ้ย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  เลย ไอ้กล้า ไอ้กล้ารถติดตัวกล้วยโอ้แม่ตานี <laughs> โอ้โดนผีผลักกันน้องๆเมื่อกี้แย่เลย โว้ตามทันอยู่แล้วดำอ่ะ มั่ง ไฟแดงฝ่าไปเลย รถเบรกแตก ไอ้กล้าซ่อมรถเร็วเบรกแตก